Explain. Next.
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
Next.
ถูกค่ะ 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 วงจรครบแล้วค่ะ
Check. Explain.
ไฟตัดหมอกซึ่งผลิตติดชุดไฟดวงเล็กเสริมจากไฟหน้าเดิม โดยมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ขับขี่ยามที่แสงสว่างอาจจะส่องสว่างได้ไม่เพียงพอ ตามความต้องการ โดยไฟตัดหมอกเป็นการพัฒนาจากสปอตไลท์ขนาดใหญ่ในอดีต แต่มีการปรับย่อขนาดให้มีความเล็กลง แม้ว่าขนาดเล็กของมันอาจจะดูไม่น่าจะช่วยในเรื่องการส่องสว่างอะไรมากมายนัก แต่ในตัวโคมไส้หลอดที่ใช้ซึ่งโดยส่วนใหญ่เป็นหลอดไส้แบบ H3 ซึ่งเป็นไส้แบบเดียวที่ใช้กับสปอตไลท์ทั่วไป ซึ่งแม้จะมีกำลังไฟวัตต์น้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพความสว่างก็ไม่ได้แตกต่างกัน และเมื่อเปิดใช้งานก็จะเพิ่มทัศนวิสัยได้มาก